สวัสดีครับวันนี้เรามาดูร้านมะพร้าวน้ำหอม นะครับสวนบ้านแพ้วสวนบ้านแพ้วนะครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับ มีราคาทั้งปลีกและส่งครับตัวนี้คือในแต่ละวันครับ ขายเยอะขนาดนี้เลยครับประมาณวันละสิบยี่สิบเข่งเลยนะครับ นี่รับมาจากสมุทรสาครกันเลยนะครับหนุ่มน้อยคนนี้เป็นเจ้าของร้านนะครับ นี่ครับ มีทั้งแบบเป็นน้ำมะพร้าวปั่นสดนะครับแล้วก็มีเป็นลูกๆเลยนะครับ นี่ครับเป็นร้านขายเฉพาะมะพร้าวอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ครับ มะพร้าวปั่นนมสดลอดช่องสี่สิบห้าบาท มะพร้าวปั่นนมสดเม็ดแมงลักสี่สิบบาทนะครับมะพร้าวปั่นนมสดสามสิบห้าบาทนะครับนี่ครับ นี่ครับขาประจำเลยครับมาทุกครั้งต้องมาร้านนี้นะครับ ซื้ออะไรบ้างครับคุณแม่ครับ
มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอมแล้วก็น้ำมะพร้าวปั่นสดใช่ไหมใส่นมหรือใส่แมงลักครับ
มะพร้าวนมสด ใส่แมงลัก
อร่อยไหม
อร่อย
อ่าต้องกลับมาซื้อทุกปีครับ
ตั้งแต่ยังไม่ได้กินเลย
กลับมาซื้อทุกปีนะครับร้านนี้ครับทางเข้า อ่าฐานทัพเรือสัตหีบนะครับแวะเวียนเข้ามาได้ครับ เยอะจริงๆครับดูมะพร้าวครับร้านนี้ครับสุดยอดครับ และนำเสนอปลานึ่งนะครับปลาทับทิมนึ่งปลานิลนึ่งนะครับตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับตัวละหกสิบบาทแค่นั้นเองนะครับ
Wow.
และเด็กๆก็มาถึงทะเลกันแล้วลุยๆ